สวัสดีค่ะ สวัสดี เช้า 19 กรกฎาคม วันนี้วันเสาร์มาพร้อมความสดชื่นเบิกบานสบายใจนะคะ สิ่งไหนคะวันนี้ที่จะส่งมาถึงคุณ พลังงานดีๆ ข้อความความรักถึงคุณ วันนี้ขอให้หัวใจของคุณสวยงาม โลกจะสวยเพราะการที่เรามองโลกในมุมที่สวย ต่อให้สิ่งที่อยู่ตรงหน้าเรา บางครั้งเราอาจจะรู้สึกว่ามันไม่สวย แต่สุดท้ายแล้วเราจะมองหาในมุมที่สวยงาม และมุมที่ทำให้เรารู้สึกสบายใจ เพียงเท่านั้นก็เพียงพอแล้วนะคะ วันนี้นิชามาพร้อมกับไพ่ออริคอนสำรับนี้ ส่งพลังข้อความความรักและส่งกำลังใจถึงคุณนะคะ สิ่งไหนคะที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ เมื่อคุณมองโลกในมุมที่สวยงามในแบบที่คุณเป็นนะคะ กำลังวังชา ขอให้กำลังใจกำลังความรักและความหวังสดใหม่ในทุกๆเช้าที่เราได้ตื่นขึ้นมา ส่งพลังงานนี้ถึงคุณ ชีวิตของคุณเต็มไปด้วยกำลังวังชาที่ดี หวังว่าสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเสมอ ทุกๆครั้งที่เราได้ตื่นขึ้นมาขอให้หัวใจของคุณเต็มไปด้วยกำลังวังชา กำลังใจที่ดีนะคะ อีกหนึ่งข้อความ ความซื่อตรง ความซื่อตรง คือการที่เราสามารถซื่อตรงต่อหัวใจและความรู้สึกของตัวเอง หัวใจของคุณรู้ดีทุกสิ่ง เมื่อเราซื่อตรงต่อความรู้สึกของตัวเอง ความซื่อตรงจะเป็นโล่กำบังให้คุณได้อยู่ในพื้นที่ที่อบอุ่น ปลอดภัยและสบายใจนะคะ ความซื่อตรงคือความสบายใจ อีกหนึ่งข้อความบูรณาการ ข้อความบูรณาการ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่เราจะสามารถสรรสร้างและบูรณาการทุกสิ่งทุกอย่างด้วยกำลังวังชาของคุณนะคะ สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ด้วยกำลังวังชา ด้วยความซื่อตรง เชื่อมั่นและศรัทธาในตนเองนะคะ อีกหนึ่งข้อความกลมเกลียว ความกลมเกลียวสมานสามัคคี บทเพลงบรรเลงไพเราะก็เพราะว่ามีเครื่องดนตรีและมีความกลมเกลียวเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เสียงเพลงจึงไพเราะเพราะพริ้ง เพราะเราสามัคคีและเรากลมเกลียวกันนะคะ ให้ความรักกลมเกลียวเราด้วยพลังของความเชื่อมั่น อีกหนึ่งข้อความปกป้อง คุณได้รับการปกป้องอยู่เสมอ หัวใจที่เต็มไปด้วยพลังงานของความเชื่อมั่น และเต็มไปด้วยพลังงานของความเชื่อตรง ซื่อตรง เชื่อมั่น ซื่อสัตย์ คุณได้รับการปกป้องแล้วนะคะ คุณได้รับการปกป้อง ใจเจ็บ อีกหนึ่งข้อความ หัวใจที่เจ็บ คือหัวใจที่เข้มแข็ง หัวใจที่ผ่านเรื่องราวมากมาย กว่าจะมาเป็นคุณในวันนี้ หัวใจเจ็บมาขนาดไหน แต่คุณก็ยังคงสามารถรักษาและเยียวยาหัวใจของคุณ ด้วยกำลังวังชาและกำลังใจที่ดี อีกหนึ่งข้อความ Awakening ตื่นรู้ คือการที่คุณตระหนักรู้และเข้าใจว่าชีวิตต้องการเพียงอิสรภาพ ขอให้คุณพบอิสรภาพทางด้านการเงิน อิสรภาพทางด้านความรู้สึกนึกคิดที่ทำให้คุณเป็นตัวเอง ตื่นรู้ในแบบคุณเข้าใจและสบายใจ คุณอยู่เหนือทุกสิ่งทุกอย่าง คุณเป็นอิสรภาพและคุณคือความสุขและความหวังของตนเอง โลกสวยด้วยความรักในใจคุณ อีกหนึ่งข้อความแจ็คพอต ส่งพลังงานของความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ ความร่ำรวย หัวใจที่มั่งคั่ง และหัวใจที่สมบูรณ์แบบในแบบที่ควรจะเป็น ขอให้รู้ว่าความมั่งคั่งอยู่ในหัวใจของคุณอยู่เสมอ ใครหวังอยากจะได้โชค ขอให้ได้โชคใหญ่ ขอให้ได้รับเงินก้อนใหญ่ ขอให้ชีวิตของคุณเต็มไปด้วยพลังงานของความร่ำรวย ความร่ำรวยถูกส่งถึงคุณ วันนี้เป็นพลังงานดีๆ และเป็นพลังงานของความโชคดี สิ่งดีๆ รอเราอยู่เสมอในทุกๆวันนะคะ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่คุณจะได้รับแจ็คพอต เงินทองทุกสิ่งทุกอย่างมากองกันเป็นภูเขาเหล่ากอ ก็ไร้ค่าหากไม่มีคุณอยู่ที่นี่นะคะ คุณคือแจ็คพอต ความแจ็คพอตอยู่ในชีวิตของเราในทุกๆวันที่เราได้ตื่นขึ้นมา วันนี้ให้พี่ไพ่ทารอตส่งข้อความความรักถึงคุณ ความรักใดคะที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ ข้อความความรักส่งถึงคุณในวันนี้วันดีๆ ที่คุณเต็มไปด้วยความเชื่อมั่นและกำลังใจ Page of Swords เด็กถือดาบ คุณมีแรงบันดาลใจและคุณมีความเชื่อมั่น ความมุ่งมั่น และคุณพร้อมที่จะเรียนรู้และเติบโตด้วยความร่าเริงสดใส อยู่ในพื้นที่ของความเป็นเด็ก หัวใจของคุณยังคง อ่อนเยาว์ อ่อนวัย สดใส ร่าเริง เรียนรู้ ต้อนรับวันใหม่ด้วยอิสรภาพที่คุณสามารถที่จะคิดนึกและทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยตัวคุณเองนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง 10 ดาบ สิ่งที่คุณผ่านมา 10 ดาบคือประสบการณ์ คือของขวัญ คือความเข้มแข็ง และความมั่นคง คุณเป็นผู้ที่ได้รับความมั่นคง ความเข้าใจ หัวใจคุณแกร่งดั่งเพชร เจอมาแล้ว 10 ดาบ เจอมาแล้วทุกประสบการณ์ กว่าจะมาเป็นคุณในวันนี้ คุณเชื่อมั่นและศรัทธา และเชื่อว่าไม่ว่าคุณจะล้มไปข้างหน้า นั่นคือชีวิตจะนำพาให้คุณไปพบเจอสิ่งที่ดีกว่าเสมอนะคะ คุณผู้เข้มแข็ง คุณผู้องอาจในตนเอง อีกหนึ่งข้อความ King of Swords กว่าจะมาเป็นราชาถือดาบผู้ทรงอิทธิพลในตนเอง ผู้ที่เข้าใจและผู้ที่เด็ดขาดเด็ดเดี่ยว บางครั้งคุณอาจจะพูดไม่เพราะ แต่คุณเป็นคนที่โคตรจริงใจ คุณอยู่ในพื้นที่ที่เป็นตัวของตัวเอง คุณเป็นเจ้านายตัวเอง คุณเป็นเจ้านายของความรู้สึกนึกคิดในตนเอง คุณเป็นราชาผู้ทรงอิทธิพล เด็กถือดาบ และผ่านมาทุกเรื่องราวทุกบทบาท และกลายเป็นราชาถือดาบ คุณสง่างาม และอีกหนึ่งข้อความ Nine of Wands ความสำเร็จและแรงบันดาลใจ คุณจะได้ริเริ่มทำสิ่งใหม่ๆ ตามที่หัวใจของคุณปรารถนา สิ่งนั้นจะนำพามาซึ่งความสำเร็จ และขอให้เชื่อมั่นว่าชีวิตคุณกำลังจะพาคุณไปสู่ในจุดที่ดีกว่าเดิมเสมอนะคะ คุณจะก้าวไปสู่พื้นที่ และก้าวไปสู่พลังงานใหม่ โอกาสใหม่ เรื่องราวใหม่ๆ ผู้คนใหม่ๆ ขอให้เชื่อว่าคุณพร้อมที่จะเรียนรู้ และคุณพร้อมที่จะทำตามเสียงหัวใจของตัวเอง Ace of Wands คือความสำเร็จ โอกาสใหม่ๆ ที่จักรวาล และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่รายล้อมอยู่ตัวคุณกำลังจะส่งข้อความ เรื่องราวที่ดี คุณจะได้ริเริ่มทำสิ่งใหม่ๆ ตามสิ่งที่หัวใจของคุณปรารถนานะคะ การริเริ่มโอกาสใหม่ๆ เริ่มต้นที่วันนี้ที่คุณเข้าใจว่าคุณมีกำลัง และคุณสามารถจะทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยตัวคุณเองนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งข้อความพลังงานดีๆถึงคุณ วันนี้นิชาให้ข้อความนำทาง เป็นกำลังใจถึงคุณนะคะ อยู่ที่ไหนก็ขอให้สุขใจ จงนำพรสวรรค์ของคุณออกมาปลุกศักยภาพที่คุณมีออกมา จงเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุด และจงอยู่กับปัจจุบัน อย่ารำพึงรำพันและโหยหาอนาคตเลย ช่วงเวลาที่ดีที่สุดคือช่วงเวลาณปัจจุบันนะคะ เลิฟๆ ค่ะ